สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ผมกับผมซันนะครับ Navadet Y Navadet Y ไม่ใช่ Navadet Y นะครับผมหลังจากที่เราดองคลิปเอาไว้น่าจะประมาณ
2 เดือน
2-3 เดือน ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะ วันนี้เป็นวันพิเศษนิดนึง เพราะว่าอยู่ที่สิงคโปร์ครบ1 ปี พิเศษ
Anniversary
Anniversary ก็เลยทำอะไรลางานแม่งเลย
ลางานเพื่อ
เออ เพื่อมาซื้อของ ก็จริงๆ ถ้าคนที่ตาม IG มาสักพักก็จะรู้ว่ามีโปรแกรมจะซื้อของใหญ่ แต่ยังเรียกว่าซื้อยังไม่ได้เลยอะเพราะว่าวันนี้แค่อะไร
ก็ซื้อไงซื้อ 50%
มาวางเงินดาวเออมาวางเงินดาว
เรียกว่า deposit ไหม
มา deposit มา deposit เออ ก็เดี๋ยวไปลองดูกันนะครับผมก็ตอนนี้อยู่ที่ Orchard Road แล้วก็กำลังจะเดินไปที่ไอออนนะครับผมวันนี้ก็มีแขกรับเชิญคนเดิมนะคุณกิ๊ก น่าจะคุ้นเคยวันนี้ก็มาในลุคของ Chanel สวยมากนะครับผม และ Chanel และอะไรทิฟฟานี่
มานี่อีกแล้ว
ก็คือเอาน้องอะไร เอาน้อง
น้องฮาร์ดเวย์
เอาเขาเรียกว่าอะไรวะแบล็คพิงค์อะ
โรเซ่
โรเซ่รวมร่างกับ
กับใครวะเจนี่
เจนนี่
ได้เป็นอะไร
ได้เป็นคุณกิ๊กใช่
อัมพร
เออ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับผมแล้วก็จริง ๆ วันนี้มีโปรแกรมจะ Windows Shopping ด้วย ซึ่งจริง ๆ ตอนนี้ตั้งใจว่าจะลดการ Windows Shopping ไปแล้ว
Windows Shopping เฉยๆไง
ถึงจะ Windows Shopping เฉยๆแต่ก็อยากจะลด เพราะมันทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่เคย satisfy กับสินค้าที่เรามีสักทีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เราก็จะอยากได้ไปเรื่อย
เออ ก็เลยแต่ว่าวันนี้ไหนๆก็จะมาช้อปปิ้งก็เลยอะ Windows แล้วกันเนี่ยจะบอกว่าเลิก Windows มาได้สองสองสองประมาณ2 week ละเพราะว่าเธอไม่อยู่นี่ไง
ๆนั่นไงหายนะของเราเริ่มกลับมาอีกแล้ว
เออ ไม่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 ต่อไปเราจะไปชวนออกกำลังกายใช่
ออกกำลังกายกินกาแฟที่แบบว่าคอฟฟี่เตีย
อะไรแบบนั้น
เบาๆใช่คอฟฟี่เตียด้วย2
ก็ไปเตรียมด้วยนะ
เหรียญกาแฟ2 เหรียญนะคะ
ใช่ใช่ใช่ก็วันนี้ตั้งใจว่าจะไปดู BVLGARI ด้วย อยากลองต่างหูงูอีกทีนึง เพราะว่าตอนนั้นลั่นวาจากับพี่แอลว่าแบบเอออยากได้ต่างหูงูแทน เพราะว่าตอนนี้ตั้งใจจะเปลี่ยนแนวการช้อปปิ้งใหม่ คือพยายามจะแบบไม่ซื้ออะไรบ่อยๆอยากได้ทีเดียวปังๆไปเลยอะไรเงี้ยคือแพงหน่อยโอเคมันอาจจะดูแพงหน่อยแต่ว่า
พูดทีเดียวเราเสร็จได้ยัง รูปเดียว
ถ้าเราลองคิดสิ่งที่เราซื้อกระจุ่มกระจิ๋มอะ
เนาะ
มันอาจจะแพงกว่าด้วยซ้ำแล้วเราก็อาจจะแบบไม่
จริงเธอ
satisfy สักทีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เออ ก็เลยอยากได้ต่างหูงูชิ้นนี้นะ เป็นงูเพชรเคยไปลองแล้วที่ไทยเมื่อประมาณปีที่แล้ว แต่อันนั้นเราแบบรีบๆอะไรเงี้ย แล้วเหมือนตอนเนี้ย
เราเชียร์
มันเป็นจุดที่แบบอยากจะได้อีก ก็เลยอยากจะลองใหม่เพราะว่าซัมฮารู้สึกว่ามันใหญ่ไปเดี๋ยวจะไปลองดูว่ามันใหญ่ไปจริงหรือเปล่า ก็เดี๋ยวว่ากันเอออันนี้ก็เป็นบรรยากาศของถนนออชาร์ดนะครับผมวันธรรมดา เออ ตอนนี้สิงคโปร์เขาให้ถอดหน้ากากมาสักพักหนึ่งแล้ว ไม่ว่าจะเป็นในห้างก็ คนก็จะเบาบางมาก ถ้าเทียบกับเสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์คนจะแน่นมากนะครับผม นี่กำลังจะเดินไปที่ไอออนนะครับ ถึงไอออนแล้วนะครับ ก็นี่กำลังจะเดินไปลองต่างหูที่BVLGARI ลองเฉยๆ แล้วก็ไม่ได้ซื้อเพราะว่าจะไปซื้อที่ไทยนะครับผม ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าไอ้ต่างหูงูมันจะใหญ่ ใหญ่เกินเหตุจริงหรือเปล่า ช่วยตัดสินกันด้วยนะครับทุกคน
แขนคออะไรอย่างเงี้ยก็คงต้องเบาลง
จริงเหรอ จริงๆ somehow มันก็ดูใหญ่
มันใหญ่แหละใหญ่กว่าที่ใส่มาอันอื่นๆแต่ถามว่าใหญ่ไปจนแบบว่า
เออ
carry ไม่ไหวไหมก็ไม่นะ
ไม่ใช่ใช่ปะแต่มันสวยนะ
มันสวย
จริงๆเรา
Do you want to try the rock? Yellow โอเคขนลุกมากเอาของตรงมาอีก
ยังไงใหญ่ไปหรือเปล่า มันก็ใหญ่เนาะใหญ่
มันใหญ่แต่มันไม่ได้ใหญ่ไป
เออ แต่ว่าราคามันคุ้มค่าเพราะว่าอันเนี้ยประมาณ300,000
อือหือ
แต่ว่าน้องร็อกอะประมาณ250,000แต่อันเนี้ยเพชรอะประมาณ80 ตังค์
อ่า
แต่ร็อกได้เพชรแค่20 ตังค์
อืม
แต่ว่าร็อกมันก็จะมีแบบ craftsmanship อะไรอย่างเงี้ย
ความเป็นร็อกนะ
ใช่
แต่ร็อกก็คือจะแบบมีความคล้าย B0
แต่มันก็ได้นะเว้ย เอาจริงๆ
มันได้เราบอกแล้วไม่งั้นเธอลอง
จริงๆต้องอยู่ที่สี
Serpenti ข้างหนึ่งแล้วก็ลอง B0 ข้างหนึ่ง
ไม่ไม่มันต้องสองข้าง 12 something the price just increased.
This one will be, let me see. This one I think is price went up to 12.
สร้อยก็สวยมากปังมาก เพชรเยอะมาก อันนี้16,000ก็ประมาณ400,000แต่รู้สึกว่าเออมันก็คุ้ม เพราะว่ารุ่นธรรมดามันก็แสนกว่าบาทไปแล้วอะไรเงี้ยโปรด ignore มือแห้งนะครับ อันนี้เป็นสร้อยสวยมาก ก็ไปลอง Bulgari มาแล้วเป็นไงบ้าง รู้สึกว่ามันใหญ่ใหญ่ไหม
ใช่มันสวยแต่มันใหญ่
มันใหญ่ใหญ่เกินกว่าที่เราจะมั่นใจ
ใหญ่กว่าที่ชอบ
เออ แต่ว่าเดี๋ยวเขาเอาอีกตัวหนึ่งมาให้ดูเป็น B0 ข้างในเพชร ไม่เคยเห็นในเว็บมาก่อนหรือจริงๆอาจจะเคยเห็นแต่รู้สึกมันต้องแพงกว่านั้นก็เลยแบบไม่สนใจ
ใช่ เนี่ยแหละเหตุผลที่บอกว่าเราไม่ควร window เพราะถ้าเรา window ปุ๊บเราจะมีสิ่งใหม่ทันที
เออ ใช่ใช่ ใช่เออแต่จริงๆราคามันโอเค เพราะว่าตัวงูอ่ะ300,000อันนั้นอ่ะแพงขึ้นมา100,000ประมาณ400,000แต่ว่ามันน่าจะแบบ long lasting อ่ะถือว่าเป็นชิ้นจบได้ อันเนี้ยกล้าพูดว่าเป็นชิ้นจบชิ้นสุดท้ายได้
ใช่
เพราะว่ามันไม่น่าจะมีอะไรที่เพชรเยอะกว่านี้อีกแล้ว
มันดูคู่ควรเลย
แล้วก็ใส่ได้อ่ะเออ ใช่ใช่ก็เดี๋ยวเขาจะ arrange เอามาให้ดูก็เดี๋ยว ถ้าได้มาเดี๋ยวจะมาทำให้ดูอีกรอบหนึ่งว่า ดีไม่ดีอะไรยังไงนะครับผม นี่ก็คือเดินมาผ่านแซงโลฮองแล้วก็เจอ กระเป๋าดาว <laughs> ตัวใหม่ ก็จะดังหรือจะดังหรือจะปังหรือจะพังก็ให้คุกกี้ทำนายกัน เออ แต่ว่าน่าสนใจ silhouette ที่น่ารัก ก็ช่วงนี้เหมือนจะมี Formula One ที่สิงคโปร์อาทิตย์หน้าใช่ไหม
ใช่ใช่
อะไรอะไรก็เป็น Formula One ไปหมดนะครับผมแม้กระทั่งในห้างเขาก็เอา รถแข่งมาให้ดู แล้วก็สปอนเซอร์ต่างๆนะ อันนี้เป็น TAG Heuer เฮ้ยสีเขียวสวย เป็น TAG Heuer รุ่น Formula One Chronograph ก็อันนี้ก็เป็นรถแข่ง ยี่ห้ออะไรไม่รู้ เอาพายจริงๆ ข้างนอกตรงถนนก็มีเหมือนเป็นแบบ exhibition รถแข่งเต็มไปหมด เออมีเลโก้เลโก้ใดๆสำหรับทุกเพศทุกวัยนี่กุชชี่
ยกให้แบบ
แต่จริงๆอะชอบนะ เพราะว่ารู้สึกว่า silhouette มัน อันนี้มันคือกุชชี่ที่ควรจะเป็น แต่ราคาไม่น่ารักเลยแบบ รุ่นนี้แพงมาก มันก็ไม่ได้แพงมาก แต่เราอาจจะมีภาพจำกับกุชชี่มั้งเออ แต่ว่าแพงแหละ
แพงไปสำหรับความเป็นกุชชี่ที่พวกเราคุ้นเคย
ใช่ แต่ถึงเขาจะพยายาม up ขึ้นมาก็ดี อีกหน่อยอาจจะชินราคานี้ไปเลยก็ได้อะไรอย่างเงี้ย เออ แต่ล่าสุดเห็นที่เขาเดินเป็นคู่แฝดอันนั้นน่ะ สวย เออ อ่ะ อันนี้เรากำลังจะเดินมาถึงเป้าหมายของเราวันนี้ ตื่นเต้นอะ แค่ <laughs> จะเดินผ่านอะไรก็ตื่นเต้นละ Cartier หรอ ไม่ใช่
ไม่ใช่โดเช่
ไม่ใช่อูโบก็ไม่ใช่
แฟรงค์มุลเลอร์
มันคือร้านนู้นไม่ใช่ ซูมไปก่อน Vacheron Constantin นะครับผม เฮ้ยตื่นเต้นอ่ะ ขอยืนฝั่งตรงข้ามก่อน เดี๋ยวเล่าก่อนว่าจะมาทำอะไร จริง ๆ วันนี้ตั้งใจ เอาเมื่อกี้บอกไปแล้วเนาะว่าจะมาวางเงินดาวน์
เขาเรียกว่า exclusive
deposit นาฬิกาของ Vacheron ซึ่งจริงๆอ่ะ มันค่อนข้างจะ impromptu มากๆ กับการอยากได้นาฬิกาแพงไว้เธอ คือ ตอนแรกจะบอกว่าเมื่อประมาณเดือนที่กลับไทยรอบแรกอ่ะประมาณเดือนเมษาพฤษภาใช่ปะก็คือไปรับน้องโชปาคนนี้ ที่เป็นนาฬิกาเรือนทองแล้วแบบ fulfill มากเนี่ยไอ้ก็ยังรักอยู่นะมันสวยมากเห็นปะแบบมันมี luster อะไรอย่างเงี้ย แล้วเหมือนพอแบบได้รับนาฬิกาเรือนทองอ่ะความคันอยากได้นาฬิกาเรือนทองก็กลับมา ใช่ซึ่งจะบอกว่า เราอะลืมไปนานมากว่าเราเคยอยากได้นาฬิกา เรือนทองดีๆอะไรอย่างเงี้ย แต่พอเราอยากได้โชปาเราก็แบบ มันมีความเป็นแบรนด์จิวด้วยอะ เราก็ไปดูตัวที่มันเป็นเพชรของเขาอะไรเงี้ย ซึ่งเราอะชอบตัวนี้มากๆ ก็คือน้องเพชรกลิ้งที่แบบขอบมันเป็นเพชรอะ แล้วราคามันก็ประมาณ700,000กว่าบาท แต่เราเข้าใจนะ เพราะว่าปกตินาฬิกาฝังเพชรรอบขนาดนั้นอะบ้านอื่นอะให้เพชรน้อยมาก อย่างเช่นแบบ Cartier ตัวแทงอะมันแค่ประมาณแบบศูนย์จุด something ยังอะไม่ถึง 0.5 ไม่ถึง 0.5 กะรัตเออแต่ว่าโชปาใส่มาให้ 2.3 กะรัตมันก็เลยราคาสูงมาก แล้วเราก็เลยคิดว่าอ้าวถ้าอย่างนั้นน่ะถ้าในเมื่อเราแบบคิดว่าเราจะพอสู้กัดฟันสู้กับ budget ประมาณ7-8แสนน่ะ ทำไมเราไม่มาลองดูแบรนด์นาฬิกาจริง ๆ เลยล่ะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็เลยแบบ เคยคิดว่าจริงๆอ่ะเราอ่ะชอบ Vacheron มานานมากตั้งแต่เด็ก เราอ่ะรู้ว่ามันเป็นแบรนด์ที่แพงมาก เราก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญญาซื้อแน่นอน เออ แต่พอแบบ
แล้ววันหนึ่ง
ก็รู้สึกว่าจริง ๆอ่ะถามว่ามีปัญญาซื้อเลยไหมไม่มีกล้าพูดว่าแบบไม่มี แต่มันพอจะซื้อได้ เออหมายถึงว่า ถ้าเราดูจากการช้อปปิ้งของเราอ่ะโชคดีที่เราทำวิดีโอนะ มันก็แบบเหมือนเป็นการ track spending ของเราระดับหนึ่งอะไรเงี้ยพอมาลองดูแอบตกใจเหมือนกันว่าเราอ่ะซื้อหาซื้อเหว <laughs> ซื้อบ้าซื้อบอไปเยอะมากอะไรเงี้ยเราก็
ซื้อซื้อยึด
ใช่แล้วแบบบางทีซื้อมาก็ไม่ใช้ไม่ใช้ก็เอาไปขาย คือถามว่าขายอะขายได้แล้วก็ชอบด้วยนะ แบบอยู่ดีก็มีเงินเข้าบัญชี แต่ว่านั่งคิดจริงๆอ่ะก็คือทุกอย่าง loss หมด
หายใช่
เออ ก็เลยคิดว่า เราก็เลือกที่จะซื้อแบบชิ้นใหญ่ไปเลย แล้วเป็นชิ้นเราชอบจริงๆ แล้วมีโอกาสได้ใช้ดีกว่าอะไรเงี้ย คือนาฬิกามันได้ใส่แน่นอนเว้ย มันน้อยครั้งมากที่ซื้อนาฬิกาไปแล้วจะไม่ได้ใส่ เออ เพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่า เราก็ลอง aim for มันดูดีกว่าอะไรเงี้ย แต่ อันดับแรกอ่ะมันติด เรื่องเงิน คือราคามันสูงมาก เรือนที่เราจะซื้ออ่ะ31,000สิงคโปร์ดอลลาร์ก็ประมาณ800,000 บาท เออโดยค่าเงินปัจจุบันที่ไทยก็น่าจะประมาณ700,000ปลายๆเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็ เราอ่ะเป็นเจ้าพ่อ deposit คือจะบอกว่าจริงๆ ไม่ต้องเอาเป็นตัวอย่างนะ เราอ่ะชอบ dep เพราะเรารู้สึกว่าเราเป็นคนแบบ impulsive อะเราซื้อของง่ายอะใช่ปะ
ใช่
ล่าสุดก็คือเกือบรูด Hermès ไปแล้วอะ
ใช่ต้องดึงไว้ต้องดึงบัตร
ใช่ใช่ใช่คือเราเข้าใจความรู้สึกของผู้หญิงหรือใครก็ตามอะ
ทุกคน
ที่เจอ Hermès ในช็อปอะ ต่อให้ไม่ใช่สีที่ชอบอะไรที่ชอบอะเออมันจะรู้สึกว่าแบบ
มันก็จะแบบ เอาฉันต้องเอาเออ
now or never ถ้าไม่มีวันนี้ก็คือแบบไม่มีอีกแล้วนะอะไรเงี้ยคือครั้งที่แล้วว่าเจอน้องคนนี้เว้ย2,200คือเคยบ่นกับนางอะว่าเราชอบ2,200มานานมาก
ไม่มีอีกแล้ว
แต่เราอะชอบอะไหล่ทองใช่ไหมแล้วก็ชอบสีสดๆแต่วันนั้นนะไปเดินเจออะ
อืม
<laughs> เพราะหนึ่งอะไหล่เงินเออตรงข้ามหมดเลยแล้วก็เป็นสีแบบ
สิ่งตรงข้ามทั้งหมด
navy blue คือน้ำเงินเข้มมากอะไรเงี้ยแต่เราเจอแล้วไง
อืมก็จะเอาให้ได้ก็คือต้องดึงบัตรไว้
ใช่ ใช่เออแบบเรา impulsive มาก
ก็คือมีการส่งสายตาบอกเซลล์ว่าวันหลังต้องมาวันที่เพื่อนไม่อยู่
<laughs> ใช่เพราะฉะนั้นน่ะเราก็เลยเหตุผลที่เราชอบ deposit เพราะว่ามันเหมือนเป็นการ commit ว่าถ้ายังไงก็ตามอ่ะชีวิตมึงอ่ะรักการช้อปปิ้งยังไงก็ต้องซื้อของอ่ะ
เออก็ซื้อไปเลย
ซื้อไปเลยแต่ว่าเออ deposit ไว้ก่อนจะได้ aim for มันไป แล้วก็จะแบบไม่ต้องหลงทางอะไรเงี้ยอาจจะไม่ใช่วิธีการใช้เงินที่ถูกต้องแต่ว่าเราไม่ใช่ช่องของการใช้เงินอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นไม่ต้องทำตามหรือก็ฟังไว้เฉยๆก็ได้ถูกปะ
เรา
เออเราให้ฟังเราให้ฟัง ทีนี้เสร็จปุ๊บ ก็เลยแบบ พยายามไปขอ Vacheron deposit คืออันดับแรกครั้งแรกสุดอะเราไปดูที่สาขา MBS เขาก็แบบไปลองอะไรอะไรเงี้ยแล้วก็แบบคุยเรื่อง deposit ไม่ให้เว้ย
ไม่จ้า
เขาบอกว่าแบบเออแบรนด์เขาว่าไม่ได้จริง ๆ อะไรอย่างเงี้ย อ่ะไม่เป็นไรก็ติดต่อที่ไทยแล้วกัน เพราะว่าเคยซื้อที่เพนดูลัมคือตอนนี้เหมือน Vacheron เขาพยายามจะแยกออกไป แต่ว่า
อืม
เขาก็ให้เพนดูลัมดูแลอยู่ดี เออที่ไทยก็บอกว่าแบรนด์เนี้ยไม่ได้จริง ๆ คุณซัน ก็เลยแบบตัดใจแล้วตอนนั้นน่ะ แต่ก็คิดว่าความนาฬิกามันมาแล้วไง ก็เลยตอนนั้นเกือบซื้อโอเมก้า
ใช่ เอาสักที
เออ ก็รู้สึกว่าเอ้ยมีโอเมก้ารุ่นหนึ่งคือตัวเนี้ย ส่วนตัวไม่ชอบนาฬิกาสปอร์ต เพราะว่ามันเป็นสายเหล็ก แต่ว่านาฬิกาโอเมก้าเนี้ยมันมากับสายยางเออเราชอบ
อืม
ไม่ได้ชอบมาก แต่รู้สึกว่ามันคันอยากได้นาฬิกานิสัยเสียมากเลยอะ
ต้องได้นาฬิกาตอนนั้นต้องได้ทำอะไรสักอย่างกับนาฬิกา
เออ ก็เลยแบบ ไปลองชิ้นนี้ แล้วก็แบบเกือบรูดสาบานได้ว่าเกือบรูดแล้ว แต่ว่าร้านอะเราไปลองที่พารากอนพารากอนที่สิงคโปร์นะ เกือบยื่นบัตรให้เขาแล้วอะเพราะมันแบบมันแค่หมื่นหมื่นเดียว มันถูกแบบ3 เท่าอะเธอ เออ ทีนี้ จังหวะที่จะรูดปุ๊บอยู่ดีก็แบบฉุกคิดขึ้นมาว่า เฮ้ย มันมี Vacheron แถวเนี้ย
อืม
ทำไมเราไม่ลองแบกหน้ามาคุยกับเขาอีกรอบหนึ่งวะ
ให้
ใช่ เราก็เลย เดินทางเดินมาว่าแป๊บหนึ่งฉันขอ consider อีก
เดี๋ยวมา
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาขอเดินก่อน ก็มาคุยกับร้าน ที่ร้านเขาบอกว่าแบบไม่แน่ใจว่าได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวจะได้เดี๋ยวก็จะกลับไปบอก แล้วเขาก็หายไปเดือนนึง เรื่องระหว่างเดือนหนึ่งก็คือไปซื้ออะไรซื้อ Hermès เพราะเราคิดว่าแบบถ้ามึงหายมาขนาดเนี้ย
กูคงไม่ได้แล้วแหละ
ไม่ได้แล้วแหละอะไรอย่างเงี้ย
พอซื้อ Hermès เสร็จปุ๊บ
ส่ง message มาว่าได้ แล้วก็แบบโอเค ก็คือเขาบอกว่าให้วาง deposit ได้ 50% คือเหตุผลที่ไม่ให้อ่ะไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากขายเว้ยคือเราเคยแอบไปเมาส์กับ Jaeger ที่ MBS เหมือนกันคือที่เนี่ยทุกอย่างมันเป็น เหมือนมันเป็น head office เนาะเป็น regional office Jaeger ก็บอกว่า Vacheron อ่ะบริษัทเขาว่าเล็กมากแบบ capacity ในการผลิตอ่ะน้อยมากตอน1ปีอะไรเงี้ยเขาไม่สามารถที่จะมากันสิทธิ์ให้กับลูกค้าคนอื่นได้ แต่ว่า Jaeger อ่ะยินดีมากเลยนะ you put deposit แค่ 30% เก็บราคาให้ได้ 2ปี
ถึงก็เอาแล้ว
คือมือจะขึ้นเท่าไหร่ก็ตามไม่สนใจ
ก็คือขิงไม่ไหว
Jaeger ขิงไม่ไหวทั้งที่เป็น Richemont เหมือนกันแต่ว่า Jaeger วาง deposit ได้แล้วก็มาเติมเงินเมื่อไหร่ก็ได้เก็บราคาไว้ได้2ปี
เติมเมื่อไหร่เติมครบเมื่อไหร่เมื่อนั้น
ใช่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  แต่สรุปก็คือได้ก็เลยรู้สึกว่าโอกาสแบบนี้มันไม่น่าจะกลับมาแล้วเพราะสุดท้ายเรารู้สึกว่า เราก็ควรจะ คันไม่ใช่คันควรจะเกาให้ตรงจุดที่คัน
ถูก
ต่อให้เราแบบไปซื้อ Jaeger หรือว่าไปซื้อโอเมก้าสุดท้ายอ่ะเราก็ต้องกลับมาซื้อ Vacheron อยู่ดี ซึ่งถ้าเรากัดฟันซื้อ Vacheron ทีเดียวไปอ่ะ
เราจะไม่ต้องเสียใจกับโอเมก้าและเจเกอร์
ใช่มันก็จะจบอีกเพราะว่าจากประสบการณ์ส่วนตัว โดยปกติแล้วส่วนใหญ่ถ้าเราแบบไม่อยากคิดอะไรมากอ่ะ สำหรับนาฬิกานะอันเนี้ยกล้ายอมรับว่าซื้อนาฬิกามาเพราะว่าบ้าแบรนด์แล้วก็ อยาก show off นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเรากล้าพูดไม่ได้อาย ไม่ได้แบบฉันอยากเป็นคนชิคฉันอยากแบบ appreciate ใดๆไม่ใช่ <laughs> ก็แบบก็ด้วย
วันนี้ดูเวลาที่ไหนมือถือ
ดูมือถือใช่แล้วก็แต่ว่าอยาก show off อะใช่ยอมรับ เพราะฉะนั้นนาฬิกาควรจะซื้อไม่ควรจะซื้อเยอะสำหรับเราควรจะซื้อน้อยแต่ว่าปังไปเลยแพงที่สุดเพราะฉะนั้นวันที่เราใส่ของแพงที่สุดจากบ้านที่เรามีแล้วเราพอใจกับมันจริงๆ
ฟัง
มันก็จะแบบโอเค happy อะไรอย่างเงี้ย ก็ ประมาณนี้ก็คือเป็นการเกริ่นเรื่องว่าทำไมถึงจะแบบ ต้องมาวางเงินดาวของ Vacheron อีกเหตุผลหนึ่งจริงๆอธิบายไปแล้วเนาะว่าแบบอ้าวบางคนมีคนถามเยอะว่าแล้ว you จะมาวางเงินไว้ก่อนทำไมทำไม you ไม่เก็บเงินแล้วเอามาซื้อที่เดียว เหตุผลเพราะว่า เราไม่สามารถที่จะ commit ตัวเองว่าเราจะสามารถเก็บเงินไปโดยที่แบบไม่ซื้อบ้าซื้อบอได้
เดี๋ยวแวะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น อันนี้บอกไว้ก่อนนะเผื่อคนจะแบบมาว่าเราพีเสียหายอันนี้เป็นเงิน budget ของการช้อปปิ้งคือเราอะทำ P&L ทิ้งไว้ตลอดมันคือเงินมันไม่ใช่เงินที่แบบว่าต้องกระเบียดกระเสียนมาซื้อแต่มันคือแบบ budget สำหรับการช้อปปิ้งต่อเดือนเพราะว่าชีวิตเราอะไม่ได้ชอบทำอะไรมากเราชอบช้อปปิ้งเราก็เลยแบบ เจียดเงินไปช้อปปิ้ง แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือเขาไม่ได้มีของขายเลยเหมือนกัน
ถูก
แต่ข้อดีของแบรนด์นี้คือเขายอมให้เรา put ไงแบรนด์อื่นๆที่เป็นแบรนด์นาฬิกาดังๆอ่ะ เขาไม่ยอมให้เราแม้กระทั่งแบบวาง deposit ด้วยซ้ำอะไรเงี้ยแต่เข้าใจได้เพราะว่าแบรนด์เหล่านั้นอ่ะ demand มันสูงมากจริงๆแต่ว่า Vacheron อ่ะต้องยอมรับว่า demand อาจจะไม่ได้สูงเท่าเพื่อน เขาก็เลยอาจจะยอมอะไรเงี้ยแต่ว่าส่วนตัวเราอ่ะมันเหมือนมันแบบ มันมีเป็นสถานที่พิเศษในใจของเรามาตลอดกับแบรนด์นี้เว้ย เราก็แบบ
เติมเต็มความฝัน
ไม่อยากจะเชื่อว่าวันหนึ่งจะมีโอกาสคือเราเดินเข้าไปดูบ่อยๆอ่ะมันทำได้ใครก็ทำได้แต่แบบ ต่อให้วันนี้เราจะยังไม่ได้นาฬิกา แต่เราต้องแบบวาง deposit อะมันก็เหมือนเราแบบ fulfill อะไรแล้วอะไรเงี้ย ซึ่งทำไมต้องเลือกวันนี้ทำไมต้องลางานมาซื้อ เพราะมันคือแบบอย่างที่บอกมันคือเป็น anniversary ของเราอย่างน้อยมาสิงคโปร์อะ ถ้าเราต้องกลับไปไทยอะขอมีอะไรกลับบ้านนิดนึง
ทุกคนถามว่าแบบอยู่สิงคโปร์1 ปีได้อะไรบ้างนี่ไงได้
ได้ Vacheron
Vacheron แล้วหนึ่ง
เออใช่ใช่ได้มาครึ่งเรือนละเออก็เดี๋ยวตั้งใจว่าอีกครึ่งหนึ่งจะมาจ่ายประมาณเดือนมีนานะครับผมเพราะว่าก็เป็นช่วงที่แบบของน่าจะมาพอดีด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็ เดี๋ยวไปดูกัน เออ พูดยาวมากเลยเนี่ย10 นาทีพอยิ่งเดินเข้ามาใกล้มันยิ่งรู้สึก ตื่นเต้น ว่าตึกตับ ทักครับ ก็อันนี้เป็น เรือนที่ตั้งใจจะซื้อนะครับผมราคา 31,000 ดอลลาร์สิงคโปร์นะครับผมก็ครั้งที่แล้วอันเนี้ยมาลองแต่ว่าวันนี้ไม่มีสินค้าให้ลองดูนะครับผมเพราะว่ามาวาง deposit เฉยๆ แต่ในร้านมีเรือนนี้ซึ่งแบบโอ้สวยมากก็คือเป็นหน้าตาเหมือนกันแหละครับ แต่ว่า เป็นเรือนที่มีเพชรนะครับผมซึ่งราคาสูงขึ้นจากเดิมประมาณ 300,000 ก็ประมาณ1,100,000 บาทกำลังแอบคิดว่า หรือว่าเราจะเปลี่ยนเป็นตัวนั้นดีส่วนอันนี้อยากลองเฉยๆเป็นตัวที่แบบคนสาบเยอะมาก เพราะว่าเป็นเรือนเดียวในแบรนด์ที่ไม่มีตัว Geneva Seal นะครับผมก็คือรุ่น 56 แต่อันนี้เรือนเป็นเรือนทองเนาะเป็น auto ครับเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้
เกิดอะไรขึ้น
ไปรุ่นมา
ใช่
ตัวสั่นมากเลย
มือไม้สั่นพูดอะไรไม่ถูกแล้วตอนนี้ก็คืองงไปหมด
พูดอะไรไม่ถูกขนาดนี้แบบแค่ดาว
ไม่ได้ดาวด้วยเดี๋ยวพูดสิ
deposit แค่ deposit ยังแบบมือไม้สั่นอย่างน้อยก็ได้นะได้ document
ได้เริ่มแล้วไงอย่างน้อยก็ได้เริ่ม
ของเขาออกมา นี่นะครับผม deposit
แล้วเกิดอะไรขึ้นคะเมื่อกี้ที่เข้าไป
ฉีกเอามาให้หน่อยเอามาให้หน่อย เกิดอะไรขึ้นหนอก็อะไรวะ
เกิดอะไรขึ้นคะ
ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้จำอะไรไม่ได้
เป็นเห็นอะไรก็ไม่รู้อีกอันหนึ่ง
ใช่นี่นะครับผมก็ deposit ไปแล้วครึ่งหนึ่งนะครับผมก็
สวยงาม
15,500 สิงคโปร์ดอลลาร์หรือประมาณ400,000 บาท
แล้วเคยถามว่าทำงานที่สิงคโปร์1
โดยที่
ปีได้อะไรบ้าง
ได้ Vacheron
ได้นาฬิกา
ได้ผ่อนเอ้ยไม่ได้ดาวนาฬิกา แล้วก็ได้มายังไม่ได้ของเลยนะ <laughs> ได้แค่ไปจ่ายตังค์ครึ่งหนึ่งอะไรเงี้ย
แล้วความรู้สึก
แล้วก็แบบไปเจอตัวหนึ่งหน้าตาครั้งแต่ว่ามีเพชร
ใช่
ซึ่งมันสวยมากเดี๋ยวจะแนบคลิปให้ดูสวยแบบสวย แล้วความเจ๋งคือ ถ้าจริง ๆ มันก็คุ้มนะเพชรประมาณ50ตังค์ใช่ปะ
อืม
แล้วก็ มันอยู่ที่ขอบ bezel อ่ะมันทำให้ นาฬิกามันไม่เป็นรอย
เราเห็นอะไรอยู่ข้างหลังเรานะ
อะไรอ่ะ
ร้านนั้นอะ
Van Cleef
เราไม่เลี้ยวเนาะเราจะดูเฉยๆ
ไม่เลี้ยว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 ไม่ไม่แล้วที่แต่ว่ากำลังคิดอยู่ว่าเพราะว่าเหมือนตอนนี้เราอ่ะแค่ deposit ตัว800,000เพราะว่าตัวนาฬิกามันประมาณที่ตัวเพชรอ่ะ1,100,000 บาท แต่เราอ่ะตั้งใจจะซื้อตุ้มหูใช่ไหม ก็ถ้ามีความคิดชั่วร้ายเทตุ้มหู ก็จะได้นาฬิกาเพชร
ใครเป็นคนทำที่มีความคิดแบบนั้น
เธอ ก็เดี๋ยวว่ากันเอาตอนนี้aim for ตัวธรรมดาไปก่อน เพราะว่า somehow มาลองคิดดูคือมันซื้อแยกชิ้นอะ feel มันแบบโอเค แต่ถ้าสมมติ ต้องคิดว่าเราซื้อนาฬิกาเรือนล้านกว่ามันก็ตกใจเหมือนกันนะ แต่มันก็จบไปเลยเนาะ
ใช่
ถือว่าเป็นจบไปเลยแบบจบแบบอาจจะไม่ได้อยากได้ Vacheron เรือนต่อไปอะ
จริงๆ อืม
เพราะว่าอันนี้มันก็คือทองเพชร
เราก็แล้ว
Vacheron ได้ทุกอย่างแล้วอะไรเงี้ยก็เดี๋ยว ค่อยว่ากันเดือนมีนาแล้วกัน ถ้ามีตังก็อาจจะไป เออ ก็ประมาณนั้น ใช่ใช่ใช่ก็
สวยมากเลยเพชรเปิดไฟเลยอ่ะ
เออเพชรเขาดีนะ จริงๆ มันก็เป็นบ้านริชมอนด์เนาะบ้านเดียวกับ VCA Cartier ใดๆ อะไรเงี้ย คงใช้เพชรคุณภาพดีสูงสูงเหมือนกัน เออ ก็ ประมาณนี้รู้สึกภูมิใจในตัวเองมากเลย ขนาดแบบยังไม่ได้ซื้อ เออแค่ไปจ่ายมาก็แบบภูมิใจมากๆ รู้สึกว่า ประสบความสำเร็จในรู้สึกตัวเองแบบทำอะไรได้สักอย่างหนึ่งแบบอายุประมาณนี้เราแบบได้ใส่นาฬิกาเทียสวยจากการทำงานอย่างตรากตรำนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะอาจจะเดินเล่นต่อแป๊บหนึ่งถ้าเจออะไรน่าสนใจก็จะถ่ายมาให้ดูนะครับผม